So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ชมจะพาทุกคนมาพบกับการป้ายยาซีรีส์หรือการแนะนำซีรีส์เกาหลีที่ไม่ควรพลาดกันนะคะ นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Lovely Runner หรือข้ามเวลามาเซฟเมนนั่นเองค่ะทุกคน เอาจริงๆตั้งแต่ข้ามจากฝั่งเกาหลีกลับมาติ่งอยู่ฝั่งไทยหลายปี พี่ชมก็ยังไม่มีเวลาได้ข้ามกลับไปดูซีรีส์เกาหลีอีกเลยล่ะค่ะทุกคน จริงๆ ช่วงนี้ก็มีซีรีส์สนุกๆเยอะแยะเลยนะคะ แต่เรื่องที่โดนใจติ่งเกาหลีอย่างอีฉันสุดๆ ก็คือเรื่องนี้ในแอปพลิเคชันวิวค่ะทุกคนค่ะ เรื่องนี้นำแสดงโดยบยอนอูซอกและคิมฮเยยุนค่ะทุกคน พอเริ่มเรื่องมานางเอกก็เป็นอัมพาตครึ่งตัวเดินไม่ได้ เพราะเกิดอุบัติเหตุ นางเอกเรื่องนี้ชื่ออิมซนนะคะ แล้วนางเอกก็รู้สึกทุกข์ใจมากๆ จนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ แต่แล้วจู่ๆพระเอกที่ชื่อริวซอนแจ ซึ่งเป็นศิลปินไอดอลวงอีคลิปที่กำลังเล่นเกมสุ่มโทรหาผู้ฟังทางบ้านในรายการวิทยุ ก็ได้โทรเข้ามาที่มือถือของนางเอกค่ะทุกคน แล้วซอนแจก็ได้พูดให้กำลังใจอิมซน จนทำให้อิมซนมีกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป และหลังจากนั้นอิมซนก็หันมาเป็นติ่งของซอนแจอย่างเต็มตัว และวันที่อิมซนไปดูคอนเสิร์ตของวงอีคลิปเป็นอะไรที่พี่ชมเห็นตัวเองมาก เพราะเมื่อก่อนตอนไปดูคอนเสิร์ตเกาหลี พี่ชมก็ตื่นเต้นแบบอิมซนเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วตอนที่เห็นซอนแจขึ้นไปโชว์บนเวที อีฉันทึ่งในการแสดงของบยอนอูซอกสุดๆ เพราะอูซอกสามารถทำให้คนดูเชื่อว่าซอนแจคือศิลปินไอดอลจริงๆ ทั้งลีลาท่าทางการร้องเพลง ทั้งการ entertain คนดู แถมเรื่องนี้อูซอกยังได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์จริงๆอีกด้วย คือมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ ที่คนเป็นนายแบบและนักแสดง แต่ไม่ใช่ศิลปินจะสามารถทำให้คนดูเชื่อได้อย่างสนิทใจ ว่าเขาคือไอดอลคนหนึ่งจริงๆค่ะทุกคน คือดูฉากนี้ไปพี่ชมก็ขนลุกไปน้ำตาซึมไป เหมือนกับว่าเรากำลังดูไอดอลของเราโชว์อยู่บนเวทีจริงๆเลยล่ะคะคุณขาค่ะแล้วที่ทำให้อีฉันอิจฉาแต้มบุญของนางเอกสุดๆเลยก็คือ หลังจบคอนตอนจะกลับบ้านนางได้เจอกับพระเอกตัวเป็นๆที่เดินลงมาจากรถ แล้วก็มากางร่มกันหิมะให้ด้วยค่ะทุกคน โอ้ยไม่รู้ว่าอิมซนนางทำบุญด้วยอะไรนะคะ ถึงได้แต้มบุญสูงเสียดฟ้าสักขนาดเนี้ย คือลองคิดดูนะคะ ถ้าเราได้เจอเมนของเราในระยะประชิดแบบนี้บ้าง เราจะทำยังไงกัน ถ้าเป็นอีฉันนะ ก็คงทั้งตื่นเต้นทั้งตกใจจนทำอะไรไม่ถูก และพูดอะไรไม่ออกเหมือนกับอิมซนในเรื่องนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ และเรื่องนี้ก็ทำให้คนดูช็อกตั้งแต่ EP แรกกันเลยทีเดียว หลังจากที่เราฟินจากการเจอกันของนางเอกกับพระเอกได้ไม่กี่นาที ต่อมาพระเอกก็ตุยจ้าแม่จ๋า คือทุกคนต่างคิดว่าซอนแจกระโดดตึกฆ่าตัวตายจากอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้า พอพระเอกตายนางเอกก็ได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตเมื่อ 15 ปีก่อน ก่อนที่ตัวเองจะเกิดอุบัติเหตุจนเดินไม่ได้ ด้วยนาฬิกาข้อมือของพระเอกที่ตัวเองประมูลมาค่ะทุกคน กลับไปแรกๆนางเอกก็คิดว่าตัวเองฝันไป แต่ด้วยใจที่มุ่งมั่นจะช่วยพระเอกให้ได้ นางเอกก็เลยรีบวิ่งไปหาพระเอก และโผล่เข้ากอดพระเอกทันทีที่เจอด้วยความคิดถึง พร้อมทั้งร้องไห้ออกมาและพูดความในใจหลายต่อหลายอย่าง และณตอนนั้นพระเอกยังไม่ได้เป็นศิลปินนะคะ แต่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำค่ะทุกคน คือด้วยความที่อิมซนเข้าใจว่าซอนแจตายเพราะการฆ่าตัวตายจากโรคซึมเศร้าใช่ไหมคะ พอได้ย้อนเวลากลับไปอิมซนก็เลยพยายามตามติดซอนแจตลอดเวลา เพื่อไม่ให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและปกป้องซอนแจในทุกๆเรื่อง แล้วก็ทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้เขาได้เป็นศิลปินค่ะทุกคนค่ะและทุกครั้งที่เจอกับซอนแจอิมซนก็จะร้องไห้ออกมาทุกที เพราะนึกถึงตอนที่ซอนแจตายแล้วตัวเองช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย และซอนแจเองก็งงว่าทำไมเจอหน้ากันทีไร ผู้หญิงคนนี้จะต้องร้องไห้ทุกทีเลยล่ะ ค่ะแล้วการกลับมาในอดีตก็ทำให้นางเอกได้รู้ว่าจริงๆแล้วซอนแจในวัย 19 เขาเรียนอยู่โรงเรียนตรงข้ามกันกับตัวเอง และบ้านก็ยังอยู่ตรงข้ามกันอีกด้วย แต่ในตอนนั้นที่นางเอกไม่รู้ก็เป็นเพราะว่าอิมซนในวัย 19 ไปตกหลุมรักพระรองอยู่นั่นเองค่ะคุณขา นางก็เลยไม่ได้สนใจพระเอกเลย คือซอนแจในวัย 30 สำหรับอิมซนแล้ว เขาคือดวงดาวบนฟากฟ้าที่ไม่อาจเอื้อมถึง ทำได้เพียงแค่เฝ้ามองและชื่นชมเท่านั้น แต่ซอนแจในวัย 19 คือเพื่อนชายโรงเรียนตรงข้าม และบ้านอยู่ใกล้กัน จนสามารถเอื้อมมือไปเมื่อไหร่ก็สัมผัสเขาได้ ค่ะ จริงๆ แล้วนางเอกก็คือรักแรกพบของพระเอกเลยนะคะทุกคน เพราะพระเอกตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่ตอนเจอกันครั้งแรก แต่นางเอกไม่รู้มาก่อนว่าพระเอกหลงรักตัวเอง แล้วพระเอกก็คือเป็นผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวมาก ไม่เคยชายตามองหญิงอื่นเลยตลอด 15 ปี เพราะในใจของซอนแจมีแค่อิมซนคนเดียวเท่านั้น แล้วเรื่องนี้ก็มีทุกอารมณ์จริงๆนะคะ มีตื่นเต้น มีลุ้นระทึก มีฟินจิกหมอนขาดกระจุยกระจาย มีโศกเศร้าเคล้าน้ำตา มีฮาท้องคัดท้องแข็ง ยิ่งตอนที่นางเอกย้อนเวลากลับไปในอดีต ยิ่งมีแต่เรื่องฮาๆ คือฮาจากตัวนางเอกเองบ้าง ตัวพระเอกบ้าง ฮาจากเพื่อนของทั้งคู่บ้าง และฮาจากครอบครัวของทั้งสองฝ่ายบ้าง เอาเป็นว่าเรื่องนี้มีหักมุมอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ คือจริงๆ แล้วนางเอกไม่ได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์หรอกนะคะทุกคน แต่มีฆาตกรจงใจขับรถชน แล้วพระเอกก็คือคนที่ช่วยนางเอกเอาไว้เลยรอดมาได้ และนางเอกก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นคนช่วย ค่ะและการย้อนเวลากลับไปในอดีตครั้งที่2ก็ทำให้อิมซนรู้ว่าจริงๆ แล้วซอนแจไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่ตายเพราะฆาตกรคนเดียวกันกับที่ขับรถชนตัวเองฆ่าตาย อิมซนก็เลยพยายามผลักไสซอนแจออกไปให้ห่างจากตัวเอง ถึงแม้จะรู้ว่าซอนแจรู้สึกยังไงกับตัวเอง และตัวเองจะต้องเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม ค่ะและอิมซนก็พยายามทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้ซอนแจเผชิญหน้ากับฆาตกร แล้วก็พยายามช่วยให้ตำรวจจับฆาตกรให้ได้ แต่พอซอนแจรู้ความจริงว่าอิมซนรู้สึกยังไง และย้อนอดีตกลับมาเพื่อจะปกป้องตัวเอง ซอนแจก็บอกให้อิมซนไม่ต้องหนีหน้าเขาอีก แค่รักเขาก็พอ ถ้าเขาจะต้องตายเพราะช่วยอิมซนเขาก็ยอม และบอกว่าไม่เป็นไรเลย โอ้ยใจฉันเหลวเป๋วไปหมด ซอนแจทำไมถึงได้แสนดีและอบอุ่นขนาดนี้คะเนี่ย ค่ะถึงแม้เรื่องนี้จะมีปมต่างๆให้นางเอกต้องคอยแก้ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เวลาเครียดก็จะเครียดไม่นานหรอกค่ะทุกคน เพราะเรื่องนี้คลายปมแบบเร็วมาก และเรื่องความหวานของพระนางก็คือมีตลอดทั้งเรื่องเลยเหมือนกัน คือหวานกันแต่ละครั้งทำเอาหัวใจคนดูเต้นไม่เป็นจังหวะและเขินน้วยสุดๆ ค่ะถึงแม้การแก้ไขอดีตของนางเอกในแต่ละครั้ง จะทำให้อนาคตเปลี่ยนไปยังไงก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือ พระเอกตายเพราะฝีมือฆาตกรคนเดิมทุกรอบ แล้วพระเอกเรื่องนี้คือตายบ่อยมาก และฆาตกรก็ตายยากตายเย็นตามนางเอกกับพระเอกตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคตกันเลยทีเดียว ค่ะแล้วนางเอกเรื่องนี้คือได้ร้องไห้ตลอดทั้งเรื่อง ไม่ใช่แค่นางเอกนะคะ คนดูอย่างเราเองก็ร้องตามด้วยเหมือนกัน เพราะทุกซีนมันทัดใจไปหมดเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะจริงๆอิมซนเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะคะ คือดูแล้วอีฉันอยากจะสิงร่างนางจริงๆ เพราะนางคือติ่งที่โคตรจะ complete นางเป็นติ่งที่เมนหลงรักมาตลอด 15 ปี เป็นติ่งที่เมนมีใจให้แต่เพียงผู้เดียว เป็นติ่งที่เมนแต่งเพลงให้ตั้งแต่ยังไม่ออดิชั่น เป็นติ่งที่เมนร้องเพลงให้ฟังตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์ เป็นติ่งที่เมนยอมตายแทนได้แบบไม่เสียดายชีวิต ดูสิคะว่าอิมซนนางเป็นติ่งที่น่าอิจฉามากขนาดไหน คือผู้หญิงทั่วโลกจะต้องอิจฉานางอะบอกเลย ค่ะตั้งแต่ EP 3 จนถึง EP 12 เราจะได้ฟินแบบมีความสุขกับความรักความทรงจำของซอนแจกับอิมซนกันนะคะ แต่เริ่มจาก EP 13 เป็นต้นไป เราจะได้ปวดใจไปกับอิมซนกันแล้วล่ะค่ะ เพราะพอซอนแจตายเป็นครั้งที่ 3 อิมซนก็เลยตัดสินใจปกป้องซอนแจโดยการย้อนเวลากลับไปลบตัวเองออกจากความทรงจำของซอนแจ โดยการไม่ไปเจอหน้าซอนแจตอนที่เจอกันครั้งแรกทำให้ไม่มีรักแรกพบระหว่างพวกเขาเกิดขึ้น พอกลับมายังห้วงเวลาปัจจุบัน ซอนแจก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ได้สูญเสียความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับอิมซนไปแล้ว แต่อิมซนเป็นเพียงคนเดียวที่จำทุกอย่างได้หมดเลย ตอนที่พวกเขากลับมาเจอกันอีกครั้งนั้น อิมซนมองซอนแจด้วยสายตาที่ทั้งตกใจทั้งรักทั้งเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เพราะจำทุกอย่างได้หมด แต่แสดงออกว่ารักเขาก็ไม่ได้ แต่ในสายตาของซอนแจที่มองอิมซนกลับว่างเปล่า เพราะตอนนั้นอิมซนคือคนแปลกหน้าสำหรับเขาไปแล้ว โอ้ยแค่นึกถึงความรู้สึกของนางเอกมันก็ทำให้น้ำตาไหลออกมา เพราะความสงสารจับใจเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้แต่ละเพลงก็คือเพราะเหลือเกิน เพราะจับใจ มันเลยยิ่งส่งให้เราอินกับซีรีส์ได้มากขึ้นไปอีก ค่ะถึงแม้ว่าพระเอกจะจำนางเอกไม่ได้ แต่พรหมลิขิตก็ทำให้พวกเขาต้องเข้ามาพัวพันกันอยู่ดีแหละค่ะ ซอนแจเป็นดาราส่วนอิมซนก็ทำงานอยู่บริษัทหนัง แล้วอิมซนก็ได้เขียนบทหนังขึ้นมา โดยการใช้เรื่องจริงจากชีวิตของตัวเองมาเขียน ทางบริษัทต้องการให้ซอนแจมาเล่นหนังให้ แต่ส่งบทไปให้ผิดเรื่อง แทนที่จะส่งอีกเรื่องไป แต่กลับกลายเป็นส่งบทที่นางเอกเขียนไปให้แทน พอซอนแจได้อ่านบท ซอนแจรู้สึกอินจนน้ำตาไหลออกมา และอยากเล่นหนังเรื่องนี้มากๆ แต่อิมซนก็ปฏิเสธทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้ซอนแจได้เล่นหนังเรื่องนี้ เพราะไม่งั้นซอนแจก็จะกลับเข้ามาอยู่ในวังวนความอันตรายอีกเหมือนเดิม และสิ่งที่อิมซนพยายามทำมาทั้งหมดก็จะสูญเปล่า และในระหว่างนั้นความทรงจำของซอนแจก็เริ่มค่อยๆ กลับคืนมาทีละนิดทีละนิด แต่สุดท้ายแล้วบทสรุปความรักของอิมซนและซอนแจจะเป็นยังไงนั้นฆาตกรจะตายหรือจะถูกจับ ก็สามารถติดตามรับชมได้ทางแอปพลิเคชันวิวเลยนะคะทุกคน on air ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ซึ่งตอนที่พี่ชมทำคลิปนี้ก็ยัง on air ไม่จบนะคะ ยังเหลืออีก 2 ตอนสุดท้าย ไปลุ้นความรักของพวกเขาไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้พี่ชมคือติดเรื่องนี้หนักมาก รอตอนต่อไปในแต่ละอาทิตย์แทบจะลงแดงตาย แล้วเรื่องนี้คือหลงในการแสดงของพยอนอูซอกและคิมเยยุนสุดๆ ทั้งคู่เล่นเก่งมากจริงๆ โดยเฉพาะเฮยุน พี่ชมไม่เคยดูการแสดงของน้องมาก่อนเลยนะคะ มาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกถึงกับอึ้งในความสามารถของน้อง น้องจำบทเก่งมาก บทยาวเหยียดแต่น้องพูดได้แบบไม่ติดขัด แล้วก็เข้าถึงอารมณ์ของตัวละครสุดๆ ตอนถ่ายทำถึงแม้ตอนแรกจะยังคุยเล่นๆกันอยู่กับอูซอก แต่พอผู้กำกับสั่ง action ปุ๊บ น้องก็เข้าบทได้ทันทีแบบมืออาชีพเลยล่ะคะคุณขา ส่วนพยอนอูซอกพี่ชมเคยดูการแสดงของเขามาแล้วในเรื่อง Record of Youth แต่เรื่องนั้นเขายังเป็นพระรองอยู่ ถึงแม้จะเป็นแค่พระรองก็ขโมยหัวใจสาวๆไปค่อนประเทศด้วยความหล่อและความสูงหุ่นดีของเขา แล้วซีรีส์เรื่องนี้ก็คือการเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกของพยอนอูซอกเลยล่ะค่ะทุกคน พยอนอูซอกอยู่ในวงการนี้มา 9 ปีแล้วนะคะ ทำงานมาเยอะมากๆ ทั้งเดินแบบทั้งเล่นซีรีส์ แต่ก็ยังไม่ดังเปรี้ยงปร้างอย่างที่ควรจะเป็น แต่พอมาเจอกับเฮยุน คือเหมือนดวงของพวกเขาสมพงษ์กันเลยล่ะค่ะทุกคน พอมาร่วมงานกันเรื่องแรกก็ดังเปรี้ยงปร้างจนฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว นี่แหละเนาะที่เขาบอกว่าทุกอย่างมันจะมีเวลาของมันค่ะ เคมีของสองคนนี้ก็ดีมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในซีรีส์หรือแม้แต่ในชีวิตจริง เพราะดูจากเบื้องหลังกองถ่าย ทั้งคู่คือเข้าขากันสุดๆ พี่ก็ดูแลน้องตลอด คือตอนถ่ายทำมันเป็นหน้าหนาวค่ะทุกคน คนพี่ก็จะคอยลูบตามตัวน้องเพื่อดูว่าน้องใส่ฮอตแพ็คอยู่หรือเปล่า พี่คงกลัวน้องจะหนาวแหละค่ะทุกคน แต่ทุกครั้งที่คนพี่เผลอดูแลน้องจนลืมไปว่ามีกล้องถ่ายอยู่ คนน้องก็จะคอยชี้บอกพี่ว่ามีกล้องถ่ายอยู่นะอะไรงี้ แล้วบางซีนผู้กำกับเขาต้องการแค่ให้นางเอกตาแดงๆ ไม่ต้องให้น้ำตาไหลออกมา แต่ด้วยความที่เยยุนซึมซับเอาความรู้สึกของอิมซนเข้าไปเยอะมากๆ เลยทำให้น้องกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ จนน้ำตามันไหลออกมาเอง คนพี่ก็ดูแลน้องด้วยการคอยเช็ดน้ำตาให้ค่ะทุกคน ช่างเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักจริงๆ และไม่ใช่มีแค่พี่ดูแลน้องนะคะ น้องเองก็คอยดูแลพี่ด้วยเช่นกัน เวลาพี่หมดพลังจากการถ่ายทำน้องก็มีเตรียมขนมเตรียมเยลลี่มาให้พี่กินเพื่อเพิ่มพลังในการแสดงด้วยค่ะคุณขาโอ้ยดูแลใส่ใจกันดีและเคมีชัดแบบฟ้าประทานจริงๆ แถมคู่นี้ยังมีลักยิ้มที่แก้มข้างขวาเหมือนกันไปอีก ตายตายตาย แบบนี้มันต้องเป็นคู่พรหมลิขิตแล้วไหมอ่ะค่ะด้วยความที่เคมีของพวกเขาชัดทั้งในจอและนอกจอ เลยทำให้แฟนๆเชียร์ให้พวกเขาคบกันจริงๆค่ะทุกคน ถึงขนาดมีเตรียมชื่อด้อมคู่เอาไว้แล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วอูซอกเองก็ไปอ่านเจอคอมเมนต์ที่แฟนๆเขียนเชียร์ให้พวกเขาคบกันด้วยนะคะ พอเห็นคอมเมนต์ปุ๊บอูซอกก็ออกอาการเขินทันที เอาจริงๆพี่ชมเองก็เชียร์คู่นี้ด้วยเหมือนกันนะคะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้เชียร์คู่นักแสดงชายหญิงให้คบกัน แต่คู่นี้ดูมี something จนมันอดที่จะเชียร์ไม่ได้จริงๆค่ะทุกคน คือถ้าเมื่อไหร่ที่เขาประกาศว่าคบกันขึ้นมาจริงๆ มีหวังแฟนคลับได้เฮกันข้ามประเทศแน่ๆ คือเคมีดีแค่ไหนก็ลองคิดดูนะคะ ได้ข่าวว่าตอนนี้พวกเขาได้รับการเสนอซีรีส์เรื่องใหม่ให้เล่นคู่กันอีกแล้วล่ะค่ะ แต่พวกเขากำลังพิจารณาอยู่ค่ะทุกคน รับเถอะค่ะได้โปรด อยากเห็นคู่นี้เล่นด้วยกันไปอีกยาวๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาป้ายยาซีรีส์เรื่อง Lovely Runner หรือข้ามเวลามาเซฟเมนให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีซีรีส์เรื่องไหนที่สนุกจนอยากให้ทุกคนได้ดูอีก พี่ชมก็จะแวะมาป้ายยาทุกคนกันอีกนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ